สวัสดีนะทุกท่านเลยเนี่ยเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน ขอเปิดเพลงกันพอดีว่าเรามาเราไม่พร้อมเนี่ยเราก็เลยต้องขอโทษนะ เพลง วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนไอคอนเมาส์เนี่ยจากไอคอนเมาส์ต้องเริ่มด้วยจาก Google เนี่ยGoogle นะเรา search เข้าไปใน Google เลยเนี่ย นี่คือคลิปที่9เนี่ยสอนการเปลี่ยนไอคอนเมาส์เนี่ยเราก็เขียนว่า ไอคอนเมาส์ ไอคอนนะคอนเมาส์เนี่ย ไอคอนเมาส์เนี่ยชึบ นะเราก็กดคลิกที่อันนี้เลยนะ นี่นะอันแรกนะคลิกเข้าไปเลยนะคลิกแค่ครั้งเดียว
ว่าใจฉันอ่อนแอ
เนี่ยอ้าวโหเยอะแยะเลยนะเมาส์เราเป็นอย่างนี้เนี่ยชิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็น
ยังคงใจไม่ไหว
<coughs> อันนี้นะเราอยากเลือก ขอปิดก่อน
เกลียดเธอให้ทำว่าแค้นเธอ
นะเราอยากได้ไอคอนเมาส์แบบไหนนะเราเลือกจากอันแรกนะ เนี่ยมันมีอยู่อันนี้
อยากถามเธอ
เนี่ยเมาส์ไม่เท่เว้ย
ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่าจำได้เท่าฉันหรือเปล่า
แบบหาที่ถูกใจแหละ
ฉันก็เหงามันเรื่อยไป ใช้เวลาเยียวยาทุกสิ่ง มันยากจริงๆอยากลืมใจ
เราเช่นเราจะโหลดอันเนี้ยนะเราคลิก แล้วเราโหลดนะคลิกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ต้องไปสร้างโฟลเดอร์นะเริ่มจากโฟลเดอร์อันไหนนะได้ดีนะได้ดีแล้วนะ ชึบเรากดตรง new เนี่ยชึบโฟลเดอร์ใหม่นะเราก็อาจจะบอกเปลี่ยนไอคอนเมาส์นะฮะ
เธออยู่ตรงนั้น เหนื่อยไหมเรื่องหัวใจ ตรงนั้นมี
ไอคอนเราชึบเสร็จแล้วนะเรา กลับไปที่ Google นะที่โหลดนะเราก็กดดาวน์โหลดนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะชึบนะฮะ
ใช้เวลา
แล้ว
ทุกสิ่ง มันยากจริงๆอยากลืมใจฉัน
แล้วก็เริ่มด้วยไดซีนะ US นะชิฟ นะฮะเห็นแล้วเรา copy นะชึบมาใส่ตรงได E เนี่ยเอ้ยได D เนี่ยจากที่เราเขียนไอคอนเมาส์เนี่ยชึบเอ็กช็อตเนี่ยเรา ชึบ มาแล้วมาเดี๋ยวขอลบของเก่าก่อนแป๊บนึง ทำไมถึงลบของเก่ารู้ปะคนที่ได้เต็มอ่ะควรลบเฟย มา มาตอนนี้เราก็เข้าสู่การเปลี่ยนไอคอนเมาส์กันแล้วนะไอคอนเนี่ยใช้มาประมาณ10 ปี
ความรักที่จบ
เชื่อแล้วล่ะไม่เชื่อไม่ต้องเชื่ออ่ะ แล้วกด เรากดตรงนี้นะนี่นะอันล่างสุดเนี่ย เรากดตรงที่ไอคอนเมาส์เนี่ย ยึบ จะดาวน์โหลดจากคอมพิวเตอร์ก็ไปได้เลยเนี่ย
แต่สุดท้ายก็ถึงเวลาต้องเลิกกัน ฉันเข้าใจเมื่อได้รับรู้ว่าเธอเลือกแล้ว เพียงรอ
เราเอาไว้ตรงไดซีใช่ป่ะ ไดซีดีก็เขียนคำว่าไอคอนเมาส์เนี่ย เราก็ open เลยชึบ โอเค มาแล้ว ฮึบหน้าไอคอนเมาส์วันนี้ของเราก็มากันเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็ขอจบการรีวิวเกมแค่